อย่างที่เรียนท่านผู้ชมเอาไว้นะคะว่าเบรกนี้เนี่ยเราจะอบอวลไปด้วยสีชมพู
อืม
ความรักของหลายคู่
งาน ใช่ งานแต่งของคนดังแต่ว่าแต่งแบบเงียบๆอ่า
อ่า เออ big surprise
big surprise จริงๆอืม
แล้วก็มีอะไรที่แบบน่าสงสัยเหมือนกันนะเธอถามว่าเออเป็นความรักที่
อืม
โอ้โหคือยังไงเนี่ยหลายคนก็จับจ้องอยู่แล้วแล้วก็ดูจะแบบเป็นอะไรที่เซอร์ไพรส์มากๆคืออยู่ดีๆก็ตูมขึ้นมาในคืนวันจันทร์นะคะว่าโอ๊คเนี่ยแต่งงานแล้วและอย่าลืมนะว่างานงานนี้จัดตั้งแต่ช่วงปลายเดือนพฤษภาแล้วแต่ว่าเพิ่งจะมาเปิดเอามิถุนาเนี่ยเพราะนั้นทำให้หลายคนสงสัยอยู่เหมือนกันว่าเฮ้ยเกิดอะไรอ่ะต้องปิดคือปิดเป็นเดือนนะเนี่ย
อ่า อืม อ่าเพิ่งมาบอก อ่า ใช่
เออ
ก็
ไม่แล้วอุ้งอิงก็บอกว่าอะไรนะอุ้งอิงบอกว่าเป็นเพราะว่าทั้งคู่เนี่ยขี้เขิน
ขี้เขินขี้อายอ่ะไม่อยากให้ไปเออกระเลิกมากอะไรแบบเนี้ย
อืมแต่ว่าไปถ้าขี้เขินอ่ะก็แต่งเงียบๆเนาะก็แต่งเงียบๆแล้วก็เออแล้วก็บอกมาว่าเออเนี่ยแต่งงานแล้วนะแค่นี้
เออแต่มัน ใช่คือรู้กันภายใน
อืมแต่นี่ปิดมาตั้งเดือนหนึ่งค่ะ
แล้วก็เพิ่งมาเปิด อ่าเดือนกว่า
แล้วโอ๊คก็ออกมาบอกเลยนะว่ารู้จักกับผู้หญิงเนี่ยนะคะคือน้องติ๊กเนี่ยน้องติ๊กอ่ะซึ่งก็เป็นผู้จัดการอยู่ที่โรงแรม
อืม
เอส ซี Park เนี่ยนะคะโรงแรม เอสซี
อ่า
Park ก็เป็นที่รู้กันว่าเป็นโรงแรม
ของ
ของตระกูลชินวัตรอยู่แล้ว พอพูดถึงโรงแรม เอส ซี Park อ่ะ นึกถึงภาพที่
ปีนเลย
กระโจนนะปีน
อ่าปีนเลยคุณอริสมันปีนลงมาปีนหนีตำรวจอ่า
เออ นั่นแหละ เออนั่นแหละช่วงช่วงม็อบปีห้าสามเนี่ยนะคะอ่ะนี่แหละก็ทั้งหมดนะคะก็มีงานแต่งงานกันแล้วโอ้โหในงานนี่ไปจัดที่บ้านของคุณหญิงพจมานแถวๆลาดปลาเค้าและในงานก็จะมีเฉพาะคนที่สนิทกันจริงๆที่จะมาร่วมงานก็คือแน่นอนก็จะเป็นคนในตระกูลชินวัตรแล้วก็เพื่อนฝูงของคุณอุ๊งอิงอ่าแล้วก็มีเพื่อนของคุณโอ๊คเพื่อนของคุณโอ๊คมีใครโอ้โหไม่ได้เห็นหน้ามานานอย่างน้ำนิ่งอย่างเงี้ย
อืม นี่ อ่า เออโอ้โห
ไม่ได้เจอหน้าค่าตามานานก็มาปรากฏงานนี้น่ะนะคะ
ใช่ใช่ ปรากฏตัวงานนี้แหละอืม
แล้วก็มีมดดำมีคุณกึ้งเฉลิมชัยมีลูกของคุณกรณ์ชื่ออะไรนะ
เออคุณก้อง
เออน่ะมาร่วมงานด้วยแล้วก็นอกนอกเหนือจากลูกของคุณกรณ์แล้วเนี่ยก็จะมีคุณณัฐวุฒิใส่เกลือด้วย
อ่า นี่ อันนี้ นี่คุณมดดำนี่อ่านี่มดดำไปไทยชมพูเลย
เออ นี่ ไม่แต่สงสัยคุณณัฐวุฒิเนี่ยเป็นเพื่อนกับคุณโอ๊คเนี่ยเป็นเพื่อนแต่คุณโอ๊คตั้งแต่เมื่อไหร่เนี่ย
อ่า คือผมว่านะไปในฐานะอันนี้แหละเออในฐานะเหมือน
นี่คุณเดียคติยาไปด้วยนะ
อ่าไปด้วยก็สนิทกันก็คืออายุรุ่นราวคราวเดียวใกล้ๆเคียงกัน
อ่าอ่า อืม อืมนี่แหละก็จะเป็นคนที่ไปร่วมงานนั่นหมายความว่าคนที่ไปร่วมงานเนี่ยคือคนที่ไว้ใจได้นะสามารถปิดมาครบหนึ่งเดือนแล้วถึงโพสต์พร้อมๆกัน
หนึ่ง คือ อ่า ใช่ ใช่
แต่ว่าต้องนัดกันไว้แล้วอะ
นัดกันไว้แล้วว่าเอ้ยขอไว้วันไหนอ่ะพี่วันนี้เดี๋ยวผมเปิดแล้วนะเดี๋ยวผมลงเฟซแล้ววันนี้อ่าช่วยไปลงอ่าช่วยไปคอมเมนต์หน่อยอ่าไม่งั้นเดี๋ยวมันจะเงียบไงระดับลูกชายในห้างแต่งงานเนี่ยใช่ไหมแล้วมันเงียบๆนี่นี่แต่ว่าภรรยาสวยนะ
อืม เออเออเออ เอ อ เออ เออ อืม ใช่
คุณติ๊กนี่ต้องบอกว่าอืม
ภรรยาสวยมากแต่เวลาไม่แต่งหน้านะเห็นป่ะที่มีภาพคู่กับคุณพี่ชัยนริพพันธ์น่ะ
อ่า อืม อ่า
เออก็จะมีภาพอยู่ภาพหนึ่งอ่ะนี่ไงภาพคุณติ๊กที่เวลาไม่แต่งหน้าเออก็จะเป็นหน้าอีกแบบหนึ่งเลยนะ
ก็ แต่ว่าบรรดาน้องๆก็มาบอกว่านี่แหละคุณติ๊กนี่แหละเป็นคนที่ทำให้อ่า
อืม อืม อืม
คุณโอ๊คเนี่ยเป็นคนที่ดีขึ้นกว่าเดิมอ่าอ่อนโยนดีขึ้นกว่าเดิมอืมนี่อ่ะก็ว่ากันไป
อ่อนโยน เออ เออเออ อ่าจากเรื่องของคุณโอ๊คเนี่ยนะคะที่
อ่ะ นี่มาต่อ
ยังคงมีความสงสัยให้กับหลายๆคนมาต่ออีกคู่หนึ่งโอ้โหคู่นี้นี่จริงๆนะลุกมาตั้งนานแล้วนะ
ข่าวดี นี่ อ่า
แต่ว่าเผอิญเนี่ยไปมีข่าวแล้วอะใน
เปิดเผยไม่ได้เหมือนกัน
Hello Thailand ค่ะเขาไปลงไว้แล้วก็คือลูกสาวของคุณสุวัฒน์ลิปตพัลลภนะคะแล้วก็พลโทหญิงพูนพิลมค่ะ
อ่า นี่
มีข่าวดีเพราะว่าทางฝ่ายชายเนี่ยขอแต่งงานไปเรียบร้อยแล้วนะคะเห็นบอกว่าขอแต่งงานที่สมุย
โอ้นี่นี่นี่
ผู้ชายเนี่ยนะคะที่จะเป็นว่าที่เจ้าบ่าวเนี่ยก็คือคุณอิทธิชัยภูลวรลักษณ์ค่ะ
นี่ อืม
นี่ไปเซอร์ไพรส์เนี่ยนะคะขอแต่งงานคุณน้องพลาวเนี่ย
แม่ แม่
คุณพลาวพุทธนะคะลิปตพัลลภค่ะซึ่งน้องพลาวเนี่ยเขาก็บริหารงานนะหลายอย่างมากเลยอะไรนะที่ที่หัวหินน่ะ
ใช่ โอ้ นาวานาวาเออ
เออนั่นแหละนั่นแหละอืม
โรงโรงแรมด้วยมีเยอะ
ใช่ใช่ธุรกิจหลายอย่างมากอืม
อินเตอร์คอนอะไรเนี่ย แต่ว่าฝ่ายผู้ชายพูนวรลักษณ์นี่ถ้าผมจำไม่ผิดก็น่าจะเป็นลูกๆหลานๆตระกูล
อืม
คือเมจงเมเจอร์อะไรแบบนี้อ่า
อ๋อนี่คือลูกเมเจอร์เหรออ๋อเออเออใช่ใช่นามสกุลนี้
อ่าใช่นะ ถ้าตระกูลนี้คือตระกูลนี้ตระกูลดัง
อ่าอ่า
ดูนามสกุลนี้แวดวงบันเทิงอะไร
เงินต่อเงิน
โอ้โหใช่ เดี๋ยวนี้อาจจะไม่เงินนะอาจจะเป็นทองแต่ว่าเดี๋ยวนี้ยิ่งกว่าทองก็คือว่าต้องบอกว่าน้ำมันต่อน้ำมัน
<laughs> เออ เออเออใช่ อืมเออ
<laughs> แพงสุด
งั้นเนี่ยถ้างั้นต้องบอกงี้สิ
<laughs> นี่ อ่า
อะไรนะค่าเงินแบบต้องหยวนกับอะไรนะของของ
เอ่อรูเบิลรูเบิล
รัสเซียเออใช่หยวนกับรูเบิล
เออรูเบิล หยวนกับรูเบิลนี่
<laughs> นี่
แล้วนี่อ่าแล้วนี่
มาพอภาพ
นี่อีกคนหนึ่งลูก
คุณคุณหลวงคุณหลวง
คุณอาคุณหลวงลูกชายนะ
อ่าคุณหลวงพระสุพระสุ
อ่าพระสุ
นี่ก็กำลังจะมีข่าวดีหรือเปล่าไม่ทราบได้แต่ว่าตอนนี้หัวใจเนี่ยไม่ว่างแล้วมีแฟนสาวเรียบร้อยแล้วเหมือนกันค่ะมีคนที่แบบชอบพอแล้วนะคะแต่ว่าตอนนี้ยังไม่เปิดเผยตัว
อ่าโอ้โห อืมนี่ อ่า
ได้ข่าวว่าก็เป็นลูกนักธุรกิจใหญ่เหมือนกัน้
โอ ก็แหม
อืม
คือแวดวงนี้พี่
อ่า
ส่วนใหญ่ก็ต้องได้ด้วยกันนี่หล่อนะเนี่ยหล่อ
อืมอืมอ้าวเคยมีข่าวเป็นแฟนกับดาราอยู่เนี่ยใช่ไหมแหมนะไฮโซไงลูกไฮโซ
ผสม เออ ใช่ใช่ ลูกนักการเมืองอ่ะพี่มันก็เจอเจอพวกนี้อยู่แล้วแหละนี่แต่คุณแม่ห่วงนะนี่คุณแม่ห่วงนี่
เออ อ่า นั่นแหละค่ะเพราะฉะนั้น ใช่ใช่โอ้คุณแม่ห่วง
พี่ติ้งห่วงมาก
นะเพราะฉะนั้นเนี่ยนะก็จะเป็นข่าวดีของตระกูลลิปตพัลลภเนี่ยนะคะที่ทำให้คุณสุวัฒน์แล้วก็พลโทหญิงพูนพิลมเนี่ยอูยิ้มกว้างได้ในช่วงนี้ในเมื่อลูกสาวลูกชายขายออกเรียบร้อย
อืม โอ้โห อ่า อ่า
อ่ากำลังมีความสุขกันไปทั้งคู่นะคะและไหนๆพูดถึงตระกูลนี้แล้วขอพูดต่อถึงเรื่องของพี่ติ้งพลโทหญิงพูนพิลมกันนิดนึงเพราะว่าเนี่ยนะคะพลโทหญิงพูนพิลมค่ะว่างเนี่ยไม่ได้เลยไปออกกำลังเมื่อก่อนนี่ชอบขี่จักรยานแต่ว่าตอนนี้ชอบไปวิ่งตามสวนสาธารณะ
ใช่ เออ
และไปดูชุดวิ่งนี่ชุดวิ่ง
นี่มาเลย กันพร้อมเลยนะอันนี้เออมาดามติ้งนะเออท่านไม่ได้ไปเก็บรังผึ้งนะ คือป้องกันแดด
ใช่เพราะว่าตอนนี้แดดมัน
อ่าแดดมันแรง
มันแรงมากแล้วก็ร้อนมาก
เออแดดมันแรงมากนี่
แล้วเวลานะพี่ติ้งเนี่ยไปวิ่งอ่ะคือไม่ยั่นอ่ะบ่ายฉันก็วิ่ง
อืม เออ เหรอวิ่งเยอะไหมวิ่งหลายชั่วโมงไหมพี่สอบถามมา
โอ้โห ก็คงโอ้โหยิ่งเยอะ
โอ้โหนี่
คิดดูบ่ายฉันก็วิ่งแล้วบ่ายนะร้อนจะตาย
ใช่ คือ
ขนาดสี่ห้าโมงเนี่ยยังร้อนอยู่เลยนะกรุงเทพเนี่ย
เออ แต่ว่ามันอาจจะดีคือคนมันไม่พลุกพล่านพี่เออโช
อ่าอ่าใช่คนไม่เยอะ
โควงโควิดอะไรก็ไม่อาจจะน้อยแล้วก็เจอแดดแบบนั้นโควิดก็คงตายหมด
อืม อ่า อ่า นี่แต่ขอโทษเธอใส่ชุดแบบนี้ก็
อืม อ่า
ไม่มีใครเขาเห็นหน้าค่าตาลงนะ
เออ ใช่คือระวังจะหายใจไม่ออกนะพี่ติ้งต้องบอกท่านด้วยเออวิ่งเนี่ยแต่ว่าตอนวิ่งก็คงอาจจะถอดนะ
ไม่ต้องใส่แมสเลยเนี่ยเพราะมันปิดไปหมดเลย
โอ้ยกลัวจะเป็นลมแล้วเนี่ยมีคนตามไหมเนี่ย นะเออนี่ก็ต้องวิ่งไงฟิตหุ่นไว้ก่อนเดี๋ยวอ่าจะได้เป็น
อ่าใช่ใช่เดี๋ยวต้องเดี๋ยวต้องใส่ชุดสวย
ข่าวดีข่าวเด้อ อ่า ชุดสวยเดี๋ยวอืมนี่
เนี่ยเห็นว่าลูกสาวก็จะแต่งงานประมาณช่วงปลายปีนี้แหละค่ะนะคะมีข่าวดีข่าวใหญ่แน่ๆ
โอ้ โหนี่ต้องรีบเลยเนี่ยอ่า
อืมเอาละค่ะจากเรื่องนี้มาต่อข่าวดีอีกครอบครัวหนึ่งค่ะ
อีกครอบครัวหนึ่งอ่าใคร
ครอบครัวของคุณสุรนันท์เวชชาชีวะนี่ก็มีข่าวดีเหมือนกันโอ้โหคุณสุรนันท์โพสต์เองเลยลูกสาวนั่นนะคะ
อืม
มีชายหนุ่มเนี่ยมาขอแต่งงานและลูกสาวก็ say yes ไปเรียบร้อยแล้วและชายหนุ่มคนนี้เป็นลูกครึ่งอเมริกันเกาหลีซะด้วยธรรมดาที่ไหน
นี่ อ๋อนี่ นี่
อ่าคุณสุรนันท์โพสต์เอาไว้นะคะบอกว่าลูกสาวนะคะชื่อว่าน้องแหวนเนี่ยแหละค่ะไลน์มาบอกว่ามั่นแล้ว พร้อมๆกับขึ้น ไอ จี ไม่ต้องงงครับไม่รู้มาก่อนไม่บอกพ่อแม่เพียงพ่อหนุ่มอเมริกันเกาหลีคนนี้เมื่อมาเมืองไทยครั้งที่แล้วเนี่ยมาขออนุญาตดูแลแหวนผมก็บอกผมเลี้ยงลูกให้เป็นตัวของตัวเองต้องไปถามเขาเองครับชีวิตของเขาเราเลี้ยงมาให้การศึกษาที่ดีที่สุดและก็เชื่อมั่นในการตัดสินใจของลูกขอให้ชีวิตนั้นมีความสุขมากๆทั้งสองคนนี่
นี่
โอ้โห
อันอันนี้แบบคุณพ่อใจใหญ่เลย
อืม
แล้วแต่ลูกเลยถ้าลูกชอบก็โอเค
อืม นี่แล้วมีคนนะมาเม้นด้วยนะคือคนเนี่ยมาเม้นแสดงความยินดีกันเพียบเลยแต่ว่าจะมีเม้นอยู่เม้นหนึ่งคือคุณสุประชัยใจสมุทรเข้าใจหัวอกของคุณสุรนันท์มากเพราะลูกสาวเนี่ย
ใช่ อ่ามีลูกสาวเหมือนกันเออพี่บัง
แล้วแต่งงานกับคนต่างชาติเหมือนกันแล้วก็ไปอยู่ต่างประเทศไม่ได้อยู่คิดดูนะคุณสุประชัยในน่าเห็นใจตรงอะไรรู้ไหม
อ่าใช่พี่บังนี่เหมือนกัน คือคิดถึงอ่ะ เออ
คือภรรยาเสียชีวิตเออภรรยาเสียชีวิตแล้วก็อยู่คนเดียว
ภรรยาก็เสียท่านก็อยู่คนเดียวอืม พี่บังก็อยู่คนเดียว
แทนที่ลูกสาวจะได้อยู่ด้วยไม่ลูกสาวแต่งงานไปมีชีวิตอยู่ต่างประเทศเรียบร้อย
นี่ เออก็แม่
อืม
เหงาเลยเข้าใจหัวอกเลยเนาะ
อ่าอ่า